สวัสดีครับ ผมเอกชีวิตดีเมื่อที่ใช่มาแล้วครับผม วันนี้วันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ปีวัวหรือว่าปีฉลูว่าปีวัว วัวเงินวัวทองนะครับปีนี้ได้เงินได้ทองกัน ทางผมนะครับทางเพจชีวิตดีเมื่อที่ใช่นะวันนี้เพราะว่าเป็นวันที่หนึ่งมกราเป็นวันเปิดศักราชต้นปี และวันนี้ผมก็จะเอาเลิกเนี่ยแหละเป็นการ เปิดที่ดินเปิดที่ดินนะครับผม อู้ถึงเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยหรือว่าที่ ทำมาหากินหรือว่าที่ออฟฟิศหรือ เอ่อไร่สวนนานะครับผมมันจะต้องมี ประตูทางเข้านะหรือว่าประตูหัวนะครับประตูหัวเข้าบ้านหรือว่าประตูหัวเข้าที่เขาเนี่ย ช่องไหนที่ดี ช่องไหนที่บดีช่องไหนอยู่แล้วมีความ สุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตดีช่องไหนอยู่แล้วร่ำอยู่ร่ำรวยนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาบอกให้จะมาบรรยายให้ฟังนะครับ วันนี้ต้องตั้งใจฟังเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าวันนี้เรื่องมันค่อนข้างจะยากเรื่องขององศา องศาเข้าที่ดินนะฮะมันค่อนข้างจะยากมันจะ สับสนมันจะมึนๆงงๆหน่อยถ้าใครอย่าบ่เคยเรียนบ่เคยเรียนด้านก่อสร้างหรือว่าใครบ่เคยเรียนเรื่ององศาเนี่ยจะฟังแล้วมันจะเออมันจะคัดคัดนิดคัดนะ ค่อยๆฟังค่อยๆตั้งใจฟังแล้วก็ไปกึดกำน้อยกำน้อยกำน้อยนะครับผมเพราะผมก็ใช้เวลามาเกือบแปดปีกว่าจะเข้าใจทั้งหมดนะฮะ เอามาเข้าประเด็นกันเลยนะครับผมในที่ดินแปลงหนึ่งเนี่ย ที่ดิน สมมติว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมกันแล้วกันนะครับผมสมมติว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม ที่ดินแปลงหนึ่งเนี่ย อาจจะมีประตูทางเข้าได้ทางเดียว หรือว่าองศาที่ดีได้องศาเดียว บางแปลง อาจจะมีทางเข้าได้สองทาง นะฮะบางแปลงเนี่ยอาจจะมีทางเข้าที่ดินได้สองแปลง หรือว่าบางแปลงเนี่ย จะบ่มีช่องทางรวยเลย บ่มีองศาที่ดีหมายถึงว่าบ่มีองศาที่ดีในที่ดินแปลงนั้นเลย นะฮะ และอย่าไปตกใจนะโอ้บ่มีบ่มีองศาที่ดีเราจะอยู่ได้อย่างไรนะอย่าไปตกใจครับผม เรามีวิธีแก้ เพราะว่า ของผมเนี่ย คือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงและแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับไอ้อย่างที่บดีไอ้อย่างที่เป็นข้อเสียของที่ดินไปนั้นเราปรับปรุงให้มันดีขึ้นเราเปลี่ยนจากโทษจากเอ่อ มันทิศทางบดีเขาเปลี่ยน เขาเสริมแก้ไข พลิกแพลงเอาให้มันดีขึ้นนะครับผม ในในบทเนี่ยถ้าอู้เป็นภาษา การวางเข้าที่ดินเนี่ยมันจะพ้นจะฮ้องว่าหนึ่งสุริยาห้านัครา ห้านัครานี่คืออย่าง ห้านัครานะนัคราก็คือนาคนะครับผมนาคหรือว่าทาง ยุโรปทางเมืองจีนทางยุโรปเขาใช้ว่ามังกรนะมังกรหรือว่ามังกรนะครับผม ห้านัคราคือมังกรห้าสายมังกรห้าสายนะครับผม มังกรห้าสายมีมังกรอย่างพ้องนะครับหนึ่งก็จะเป็น มังกรทองนะฮะ มังกรทองนะอยู่ทางทิศเหนือแต่ผมยังไม่ได้บอกนะครับว่าอยู่องศาที่เท่าใด เพราะว่าในสามร้อยหกสิบองศาของเขาเนี่ย บอกว่าเราหมุนไปทิศไหนนะเราเดินไปทางทิศไหนนะ มันเป็นสามร้อยหกสิบองศาแต่องศาที่ดีที่สุดที่จะทำประตูบ้านประตูหัวประตูเข้าเข้าตีนะครับมันมีเพียงแค่หกองศาเองที่ดี นะฮะ อันดับแรกนะครับผมคือ มังกรทองนะมังกรทองเนี่ยจะอยู่ทางทิศเหนือแต่ผมยังไม่ได้บอกว่ากี่องศานะครับมังกรทองจะอยู่ทางทิศเหนือ อันดับสอง มังกรขาว นะมังกรขาว ก็อยู่ทางทิศ ค่อนข้างจะ ตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะฮะตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็สาม มังกรเขียว มังกรเขียวจะอยู่ทาง ทิศตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็มังกรดำจะอยู่ทางทิศ ตะวันตกเฉียงใต้ แล้ว มังกรแดงก็อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เหมือนกัน ส่วนหนึ่งสุริยาหนึ่งสุริยาเนี่ยคือเป็นสายพิเศษอีกสายหนึ่งหรือว่าองศาที่ดีที่สุดมันมีเพิ่มอีกมาสายหนึ่ง เป็นององศาของพระสุริยะนะครับผมพระสุริยะคือเป็นองศาที่ การบริหารการจัดการการควบคุมนะฮะ แต่ว่าความหมายของององศาเนี่ยยัง มอง อ่าว่าง่ายนะครับอย่างมังกรทองเนี่ยกับส่งผลในด้าน ข้อมูลข่าวสารทางด้านสติปัญญาทาง ลูกร่ำเรียนเนี่ยนะฮะการเรียนต่อนะการวางแผนงาน โครงการวิจัยนะครับผม นะมันเป็นอยู่ในด้านขององศามังกร มังกรทองนะครับต่อไปกับมังกรขาวเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการสื่อสารการโฆษณาการประชาสัมพันธ์นะการสื่อสารการโฆษณาการประชาสัมพันธ์ ถ้าใครมี ออฟฟิศหรือว่ามีบริษัทเนี่ย เขาจะทำทำทางเข้าเนี่ยทางนั้นสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ย คนจะได้รู้จักเขานัก กิจการเขาจะได้เจริญรุ่งเรือง และผลกำไรมันจะตามมานะครับผม ต่อไปกับมังกรเขียว มังกรเขียวเนี่ยจะส่งผลถึงเรื่องการเงิน ค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่าใช้จ่ายใน ชีวิตประจำวันหรือว่าใน ทำอย่างใดทำอย่างใดให้ เรา ครอบคลุมค่าใช้จ่ายเนี่ยให้มันได้นะ มันจะอยู่ที่มังกรเขียวนะครับผม มันจะเกี่ยวกับการเงินการทองนะครับผมค่าใช้จ่ายในครัวเรือนต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเป็นทรัพย์สินเป็นผลกำไรสุทธิ ต่างๆทั้งปีนะจะเป็นองศานี้ เอาเคยสังเกตก็เอ๊ะบ้านเรายังมีค่าใช้จ่ายนัก บ้านเราอย่าง รายรับ บ่พอรายจ่าย มันเกี่ยวเกี่ยวขึ้นอยู่กับองศานี้โดยเหมือนกันครับผม เราก็ต้องปรับปรับมันมีข้อเสียอย่างองศานี้มันมีข้อเสียอย่างเราไป ดัดแปลงมันเหี่ยไปพลิกแพลงไปแก้ไขมันเหี่ย การใช้จ่ายของครอบครัวเรามันก็จะลดน้อยลงนะฮะ ต่อไปเป็นมังกรดำนะครับผมมังกรดำ องศา เส้นที่สี่นะครับองศาเส้นที่สี่คือมังกรดำเนี่ยจะส่งผลถึงตำแหน่งงานหน้าที่การงานมุมชื่อเสียง เกียรติยศเนี่ยนะฮะ มุมนี้มุมคือมังกรดำนะครับ แล้วเห็นสายหนึ่ง คือ มังกรแดงมังกรแดงเนี่ยเกี่ยวกับ ดิจิตอลต่างๆนะครับผมเป็น เป็นว่าเกี่ยวกับสัญญาณต่างๆนะฮะสัญญาณดิจิตอลการสื่อสาร การใช้ โทรคมนาคมนะฮะการขนส่ง นะ การสร้างโปรเจกต์เนี่ยฮะมันมันจะอยู่ในองศานี้นะครับผม การเกี่ยวกับเทคโนโลยีเทคโนโลยีเนี่ยจะเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ต่อไป องศาที่ สุดท้ายนะผมองศาเส้นสุดท้ายคือว่าองศาพระสุริยะพระสุริยะนะ จะเป็นเกี่ยวกับผู้สนับสนุนอุปถัมภ์ลูกค้าออเดอร์ เงินโบนัสเนี่ยนะฮะ การบริหารการจัดการการควบคุมการ control เนี่ยมันจะอยู่ในองศาเส้นสุดท้ายนะครับ แต่ละสายนะ แต่ละสายนะมันจะส่งผลไปแตกต่างกัน อย่างผมได้อู้อย่างตอนแรกแล้วว่าที่แปลงหนึ่งอาจจะมีทางเข้าที่ดีอยู่สองทาง เพราะฉะนั้นเราถ้าเรามีสองทางเนี่ยเราซ้ำดีเลยโอกาสที่เราเจริญรุ่งเรืองอ่ะมันจะเร็ว มันจะเวยนะฮะ แล้วก็โอ้ถ้าหูหูองศาแล้วเราจะทำอย่างไรมั้งครับหูองศาประตูหัวเข้าแล้วจะทำอย่างไร เราก็ ทำประตูรั้วเข้าตรงองศาที่ผมว่านะครับมันมีอยู่หกสายเนี่ยทำประตูรั้วประตูทางเข้าเนี่ยเฮ้ยมันได้องศากับที่ดินของเราอ่า แล้วขนาดของประตูรั้วเนี่ยขนาดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอู้ต่อไปใน บทต่อๆไปนะครับ ขนาดมันจะเป็น เซนติเมตรเป็นเมตรนะฮะ ขนาดของประตูก็จะต้องได้ ขนาดที่เป็นมงคล ขนาดที่เป็นมงคลนะฮะ ถ้าเราเข้าใจบทแรกนะครับบทต่อๆไปมันก็จะเข้าใจง่ายแต่ผมพยายามจะ อู้อย่างให้มันง่ายที่สุดบ่ใจบ่ใจอู้อย่างนักภาษานักฮวงจุ้ยเปิ้นอู้นะโอ้ถ้าอู้อู้อย่างภาษานักฮวงจุ้ยเปิ้นอู้นะ เปิ้นอู้เสร็จแล้วเปิ้นดีนะมึนๆงงๆอย่างเวลาไป <laughs> เวลาลูกค้าเอ่อลูกค้าหรือว่าคนที่มาฟังนะโอ้ยมึนๆงงๆบ่ค่อยเข้าใจ แต่ผมจะบอกอู้อย่างนั้นนะผมจะมีอย่างผมจะบอกอธิบายให้เสี่ยงให้หมด นะฮะ เฮ้ทุกคนเข้าใจให้หมดเฮ้เข้าใจให้มันแจ่มแจ้งแดงแจ๋ให้มันมันมันปิ้งอ๋อ จะได้บ่โดนหลอกโดนต้มมันเป็นอย่างอี้ครับอ่า ถ้าถ้าทุกคนทำทำได้อะ บ้านก็คงจะเจริญรุ่งเรืองประเทศเราก็เจริญรุ่งเรืองครับ บ่ต้องไปกักบ่ต้องไปโอ้ย เอ่อ มีความรู้แต่ไหนใส่กันไปจงมีความรู้กันไปส่งกันไปมันจะได้สืบทอดเจ้นลูกเจ้นหลาน มันมันวิชานี้มันจะได้บ บางคนอ่ะมีบางคนอ่ะเก่งขนาดครับผมไปเจอมันอ่ะโหเก่งมาก แต่ เปิ้นกักเปิ้นไปยอมบอกขึ้นเสียงเปิ้นยังดึงไว้เนี่ย ต้องรอคนจ่ายตังก่อนถึงจะเอ่อขี้มากำน้อยกำน้อยกำน้อยนะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นผมฮื้อเต็มที่ไปเลย ใครอยากจะหู้อย่างโทรมาใครอยากจะเข้าใจอย่างไลน์มา หรือว่า ลงในเพจก็ได้ถามที่เพจผมก็ได้ ชีวิตดีเมื่อที่ใช่นะครับ ผมเอกนะครับผมหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ผมศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด สี่ ผมบ่มีครับครับผมฮื้อเต็มที่ครับที่ผมไปห้ามเฮียนมา เจ็ดแปด ปีนะใครอยากจะหู้อย่างถามได้เลยครับ ถ้าบ่เข้าใจอยากจะชวนผมไปดูที่ตัวเอง ยินดีครับยินดีช่วยเหลือทุกๆคนฮะเพราะผมอยากจะให้ทุกๆคนเจริญรุ่งเรือง อยากจะทุกคน เอ่อมั่งมี อย่างน้อยๆมันก็ต้องมีกินมีใช้นะฮะ เพราะผมเคยจนมาก่อนสิ่งเดียวที่ผมทำตอนที่ผมจนนะนะตอนตั้งแต่ละอ่อนมาจนถึงอายุเกือบ สี่สิบนะ เป็นแบบเงินบ่พอใจใจคือเดือนจนเดือนบางเดือนเงินยังบ่พอบ่พอใจนะฮะ เลยหาทุกลู่ทางหาทุกวิธีการที่อยาก จะหึ่มมีเหมือนเปิ้ลหันในหนังอู้ พอพอเปิ้ลนะ ขี่รถขี่ลากันพอ เอาอย่างมาพอเครื่องบินเนี่ย เพราะฉะนั้นเงินตัวเดียวครับเงินตัวเดียว ที่ความมุ่งหวังตอนกำแรกๆผมนะ ตอนนี้โดนหลอกโดนต้มโดนสปะสเปด ตอนนี้หูละ หูละเข้าใจละมันเป็นอย่างอี้ต่อไปผมฮื้อเต็มที่ในเมื่อผมได้มาเสร็จ เพราะฉะนั้นความรู้จะไม่ได้มีที่ผมคนเดียวความรู้จะต้องมีที่ทุกๆคนที่อยากรู้ที่ทุกๆคนที่อยากจะร่ำเจริญร่ำรวย และผมก็ขอว่าถ้าคนมีความรู้เสร็จขอแบ่งปันแชร์ไปให้คนอื่นตัว แชร์ไปให้คนอื่นตัว เพราะถ้าคนอื่นรวยคุณก็จะรวยตามมาถ้าคนอื่นมีความสุขคนอื่นเอ่อคุณก็มีความสุขตามมา อ่ะ อ่าสุดท้ายเนี่ยผมนะครับขอฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ผมกำนะครับเพราะว่า ถ้าคิดว่ามันเป็นสาระที่ดีที่ชอบนี่นะฮะที่จะสามารถนำไปใช้กับชีวิตของคุณได้ที่สามารถไป ใช้กับครอบครัวคุณได้นะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมกำ เพราะอันเนี้ยมันจะจะได้ช่วยช่วยเหลือหลายๆคนเพราะศาสตร์เนี้ยโดยปกติที่ผมหันมานะครับในเวลาแปดปีที่ผมร่ำเรียนมาเนี่ยโดยปกติที่ผมหันมาผมหันมาน่ะมันจะอยู่ในคนอีกระดับหนึ่งระดับลุ่มๆเนี่ยจะบ่ค่อยบ่ค่อยสนใจบ่ค่อยบ่ใช่ว่าบ่ค่อยสนใจบางคนสนใจแต่บ่สามารถเข้าเรียนได้เพราะว่าที่เข้าไปเรียนน่ะ มันเป็นหลักหมื่นหลักแสน นะฮะที่มัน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 บางบางอาจารย์บางท่านมันก็เปิ้นฮ้องแบบสุดกรูเลย ที่ผมไปเจอมาแปดปีเนี่ย ศาสตร์เนี่ยมันจะอยู่ในเพาะกลุ่มเฉพาะคนต่างๆบนบนๆนะครับ เขาไม่ได้แวะไม่ได้ไม่ได้อู้หมายถึงแยกชั้นวรรณะอย่างเงี้ยนะฮะแต่ที่ผมไปเคยแล้วไปหันมาเนี่ย คน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่น่ะคนที่จะคนเปิ้นมีกระตังกันน่ะคนที่เปิ้น ฐานะเปิ้นที่ผมไปเจอฐานะเปิ้นก็โอ้มีบ้านมีช่องมี มีความเป็นอยู่ที่ดีอ่ะที่มันใจศาสตร์นี้นะฮะ ลองศึกษาดูนะครับลองดูลองดู บทต่อๆไปกับผมเดียวกันมันจะ อู้เรื่องหนึ่งสุริยาห้านักราบทต่อไปเดี๋ยวผมจะเอามาอู้แต่ละสายให้ฟังดีกว่าคือขยายให้ละเอียดละเอียด อ่าขยายให้ละเอียดละเอียดเสร็จจากนั้นก็จะไปเรื่องเบญจธาตุนะครับผมเบญจธาตุหรือว่าห้าธาตุนะ มันเป็นอย่างไร แต่ละธาตุนะมันเป็นอย่างไรส่งผลอย่างไร อ่า การใช้ชีวิตคู่เนาะแล้วกับเบญจธาตุมันเกี่ยวกันอย่างไร นะฮะความสัมพันธ์พวกนี้มันมันเกี่ยวกันหมดเลยมันดูเหมือนแบบเกี่ยวแต่ลึกๆแล้วมันเกี่ยวกันมันมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยฮะฮะ อย่างอ่าใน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 ผมก็ดูแปลงนี้กันแล้วกันอันนี้ผมไปทำมาแปลงหนึ่ง อันนี้อยู่แถวแถว แม่วางครับอันนี้อยู่แถวแถวแม่วางเนี่ย นะฮะ อย่างนะฮะ เราได้ที่มาแปลงหนึ่งเนี่ยที่มันจะที่เนี่ยมันจะละเล่ละเล่นะฮะ มันจะเบื่อเหนือใต้แต่นะแล้วผมก็ต้องไปอ่ะนะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงและแก้ไขนะ จะทำอย่างไรให้มัน ทำให้หาทางเข้าให้ได้อะ อ๋อลืมไปครับเมื่อกี้ผมข้ามไปหน่อยสุมาเถอะ สมมติว่าที่บางแปลงเนี่ยมันบ่มีอัน ทางเข้านะฮะที่มันบางแปลงมันบ่มีทางเข้าที่ดีอ่ะเจ้าของบ้านจะห่วงเป็นห่วงโอ้ที่มันมีอยู่แล้วบ่อยากไปซื้อที่แปลงใหม่เพราะซื้อที่แปลงใหม่เงินมันค่อนข้างหนักเนี่ยนะฮะ บ่ต้องหัวบ่ต้องกลัวบ่ต้องกังวลนะครับ เพราะเราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ทำได้หาช่องทางให้มันได้ มันมีวิธีการอยู่ครับ มันมีวิธีการอยู่ ฮะ แล้วเราจะมาอู้กันในบทต่อๆไป แต่บทที่เรื่องยากที่สุดคือเรื่ององศาเรื่ององศาเนี่ยยากสุดละ มันชอบมันจะมาเวลาอู้มันจะมึนๆงงๆครับเรื่ององศาเนี่ยบางคนเนี่ยจะ ท้อนะฮะบางคนโอ้ย มันยากเนี่ย แต่ลองลองฟังกำน้อยไม่ต้องฟังกำเดียวเอาปลื้ดปลื้ดจะทำกำเดียวจะมุ่งมั่นทำกำเดียวเสร็จนะนะ มันมัน ค่อยทำไปแต่ละ step แต่ละ step แต่ละ step เดียวมันจะเป็นขึ้นมาเองครับ โอเคนะครับ ในบทนี้ผมก็ขอฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ และขอความกรุณาท่านผู้ชมทุกคนนะครับหรือว่าใครพอและใครชื่นชอบของผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมกำนั่นมันเป็นสิ่งสำคัญที่ว่าทุกคนจะได้หันทุกคนจะได้หูต่อไปนะครับ ครับสวัสดีปีใหม่ครับ